คุณแอนคะ คุณแอนทำอะไรอะคะ
ไม่ต้องถาม เสร็จแล้ว เดี๋ยวเธอเอาน้ำมะม่วงปั่นเนี่ย ไปเสิร์ฟให้ผู้หญิงโต๊ะนั้นด้วย
แต่ว่าในนี้มันมีเศษแก้วนะคะคุณแอน
ไม่ต้องถาม ทำตามที่ฉันสั่งก็พอ เพราะว่าอีนางผู้หญิงคนนั้นน่ะ มันเป็นเมียน้อยผัวฉัน ฉันจะสั่งสอนให้มันรู้ว่า อย่ามาแย่งผัวชาวบ้าน
คุณแอนคะ แต่ผู้หญิงคนนั้นเขาท้องแก่นะคะ
ฉันสั่งให้เธอทำ เธอก็ต้องทำ ถ้าเกิดว่าเธอทำตามเนี่ย ฉันจะให้ค่าจ้างพิเศษเธอ แต่ถ้าเกิดว่าเธอไม่ทำตาม ฉันจะไล่เธอออก
เอาไงดีวะ ถ้าไม่ทำก็โดนไล่ออก ช่วงนี้ยิ่งต้องใช้เงินอยู่ด้วย แม่ แม่มีเรื่องอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
ก็เรื่องลูกของแกที่นอนโรงพยาบาลนะซีวิว ตอนเนี้ยหมอเขาบอกว่าต้องผ่าตัดด่วน แล้วเราจะทำยังไง
อะไรนะแม่ ผ่าตัดด่วนเนาะ เฮ้ย แล้วแบบเนี้ย ฉันจะหาเงินค่าผ่าตัดที่ไหนทันนะแม่ ฉันเพิ่งทำงานยังไม่ทันถึงเดือนเลยอะ
แกคุยกับเจ้านายของแกขอเบิกก่อนได้ไหม
โอเคแม่ ฉันจะลองคุยดูนะ แม่ไปบอกหมอนะ ว่าฉันขอเวลาไม่เกิน3 วัน
คุณคะ น้ำมะม่วงปั่นฉันได้หรือยังคะ
รอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ลูกแม่ แม่ขอโทษนะลูก ไว้แม่จะหาเงินค่าผ่าตัดวิธีอื่นนะ น้ำมะม่วงปั่นที่สั่งได้แล้วนะคะ ส่วนอีกแก้วที่สั่งกลับบ้านเนี่ย เดี๋ยวฉันไปทำให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ อร่อยมากค่ะ งั้นฉันขอสั่งเพิ่มเป็น2แก้วนะคะกลับบ้าน
ค่ะ
เธอไม่ทำตามที่ฉันสั่งใช่ไหม
ขอโทษค่ะคุณแอน แต่ฉันทำตามที่คุณแอนสั่งไม่ได้จริงๆค่ะ
ทำไมเธอถึงทำไม่ได้
เพราะว่ามันไม่ถูกต้องไงคะ ผู้หญิงคนนั้นท้องอยู่ เกิดเขากินน้ำมะม่วงปั่นที่มีเศษแก้วเข้าไป แล้วเป็นอันตรายถึงลูกในท้องขึ้นมาจะทำยังไงอะคะ
มันจะเป็นยังไงก็เรื่องของมันสิ เธอจะไปสนใจชีวิตคนอื่นทำไม
เพราะว่าฉันก็เป็นแม่คนเหมือนกันไงคะ ลูกใครอ่ะใครก็รัก ฉันทำไม่ลงจริงๆค่ะ ขอโทษนะคะคุณแอน
งั้นก็แสดงว่าเธอเลือกที่จะไม่ทำตามคำสั่งฉัน แสดงว่าเธอเนี่ยยินยอมที่จะโดนไล่ออกใช่ไหม
ฉันก็ไม่ได้อยากโดนไล่ออกหรอกนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฉันก็จำเป็นต้องใช้เงิน แต่ถ้าให้ฉันเลือกระหว่างโดนไล่ออกกับทำร้ายคนอื่น ฉันขอเลือกโดนไล่ออกดีกว่าค่ะ
บิว เลิกงานแล้วเหรอลูก แล้วเรื่องเบิกเงินล่วงหน้าเจ้านายอ่ะเป็นยังไงบ้างเขาให้ไหม
ฉันขอโทษนะแม่ นอกจากฉันจะเบิกเงินเจ้านายไม่ได้แล้วอ่ะ ฉันยังโดนไล่ออกอีกอ่ะ
ฮะอะไรนะโดนไล่ออก ทำไมล่ะบิวแค่ไปคุยเรื่องเบิกเงินแค่เนี้ยโดนไล่ออกเลยเหรอ
มันไม่ใช่เรื่องนั้นหรอกแม่ เขาให้ฉันทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอ่ะ เขาบอกว่าถ้าฉันไม่ทำเขาจะไล่ฉันออก แต่ฉันทำไม่ได้จริงๆอ่ะแม่ ถึงฉันจะต้องการเงิน แต่ฉันก็เห็นแก่ตัวไม่มากพอที่จะทำร้ายคนอื่น
แล้วเรื่องผ่าตัดลูกแกล่ะจะทำยังไง
ฉันคิดเอาไว้แล้วล่ะแม่ ถ้ามันจนปัญญาจริงๆ ฉันคงต้องใช้วิธีนี้
วิธีอะไรเหรอ
ฉันว่า ฉันจะไปขายไตอ่ะแม่
ฮะ ไม่ได้นะบิวอันนั้นนะมันผิดกฎหมายนะลูก
ฉันไม่มีทางเลือกแล้วอ่ะแม่ ฉันรู้นะว่ามันผิดกฎหมาย แต่มันก็เป็นวิธีเดียวอ่ะ แล้วอีกอย่างชีวิตคนบางคนมันก็มีทางเลือกไม่มากอ่ะแม่ อย่างน้อยฉันก็ไม่ได้ไปทำร้ายใคร แม่ก็รู้ว่าฉันทำเพื่อลูก
โธ่บิว
ไม่มีใครต้องขายไตทั้งนั้นแหละ
คุณแอนมาที่นี่ได้ไงคะ
ก็ตามเธอมาไง
ตามฉันมา ตามฉันมาทำไมอะคะ
เธอต้องการความช่วยเหลืออยู่ไม่ใช่หรอ เรื่องค่าผ่าตัดลูกเธออะ
หมายความว่ายังไงอะคะ คุณแอนรู้ได้ยังไงว่าลูกฉันกำลังจะผ่าตัด
เมื่อเช้าเนี้ย ฉันแอบได้ยินเธอคุยกับแม่เธออะ แล้วที่ฉันมาที่เนี่ย ก็เพื่อมาช่วยเธอ
อะไรนะแม่ ผ่าตัดด่วนเนาะ โอ้ยแม่ แล้วแบบเนี้ยฉันจะหาเงินค่าผ่าตัดที่ไหนทันน่ะ ฉันเพิ่งทำงานยังไม่ทันถึงเดือนเลยอ่ะ
บิว แล้วแกคุยกับเจ้านายของแกขอเบิกก่อนได้ไหม
โอเคแม่ ฉันจะลองคุยดูนะ แม่ไปบอกหมอว่าฉันขอเวลาไม่เกิน3 วัน คุณแอนคะ ฉันไม่เข้าใจอะค่ะว่าคุณแอนมาช่วยฉันทำไม ในเมื่อคุณแอนไล่ฉันออกแล้ว และอีกอย่างฉันก็ไม่ได้ทำตามคำสั่งที่คุณแอนสั่งด้วยอะค่ะ
ฉันไล่เธอออกตอนไหน ฉันยังไม่ได้เอ่ยปากไล่เธอเลย เธอนั่นแหละ ที่เดินออกมาเอง แล้วอีกอย่างหนึ่ง เรื่องที่ฉันให้เธอทำเมื่อเช้าเนี้ย ฉันก็แค่ลองใจว่าเธออะเป็นคนดีจริงหรือเปล่า ก็แค่นั้นเอง
เราจะเอาไงดีอะพี่ พี่จะช่วยพนักงานใหม่คนนั้นไหม ดูถ้าก็ต้องการเงินไปรักษาลูกนะ
ไอ้เรื่องช่วยเหลือคนน่ะ สำหรับพี่อ่ะไม่มีปัญหาหรอก คนที่พี่เคยช่วยเหลือเขาก็เป็นคนดี พี่น่ะก็ช่วยเหลือเขาฟรีมาตลอด แต่ว่าประเด็นคือ พี่ยังไม่รู้จักพนักงานคนนี้ดีเลยอ่ะ
มันก็จริงนะพี่ พื้นฐานเป็นคนยังไงเราก็ยังไม่รู้เลยอะอีกอย่างช่วยไปเราจะได้เงินคืนหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย
ไม่ได้เงินคืนอ่ะไม่เท่าไหร่หรอก ดีมก็รู้นี่ว่าพี่เนี่ยเป็นคนชอบช่วยเหลือคนดีแล้วก็มีความซื่อสัตย์เท่านั้น
แล้วเราจะรู้ได้ไงพี่ว่าเขาเป็นคนดี มีความซื่อสัตย์นี่ลูกเขาก็ต้องเข้าผ่าตัดด่วนด้วยนะ เห็นว่าต้องหาเงินไปจ่ายภายใน3 วันนะ
พี่รู้แล้ว ว่าพี่เนี่ย จะทดสอบพนักงานคนนี้ยังไง
นี่แสดงว่าคุณแอนไม่ได้จะเอาน้ำมะม่วงปั่นผสมเศษแก้วไปให้เมียน้อยกินเหรอคะ แต่คุณแอนแค่ลองใจฉันว่าฉันจะกล้าทำหรือเปล่าอย่างนั้นเหรอคะ
บิว เธอก็ทำงานกับฉันมาเกือบเดือนนะ เธอคิดจริงๆเหรอว่าฉันเนี่ยจะเป็นคนแบบนั้นจริงๆอะ แล้วอีกอย่างหนึ่งผู้หญิงคนนั้นน่ะก็ไม่ใช่เมียน้อยผัวฉันแล้วเธอเนี่ยก็ไม่ได้ท้องด้วย บิว ฉันดีใจมากๆเลยนะที่เธอเนี่ยเลือกไม่ทำตามคำสั่งฉันแต่ว่าเลือกทำในสิ่งที่ถูกต้องมากกว่าผลประโยชน์ แล้วเรื่องลาออกอ่ะเธอไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ กลับไปทำงานที่ร้านฉันตามเดิม ส่วนเรื่องค่ารักษาพยาบาลอ่ะของลูกเธออ่ะฉันจัดการให้
จริงเหรอคะ จริงเหรอคะคุณแอน
ปกติแล้วอ่ะฉันก็เป็นคนชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว แล้วการที่ฉันเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยฉันก็ไม่เคยหวังสิ่งตอบแทนอะไรจากคนอื่นด้วย แต่ว่าสิ่งที่ฉันขอเนี่ยจากคนที่ฉันช่วยอ่ะสิ่งเดียวเลยคือเขาต้องเป็นคนดีจริงๆแล้วเธอเนี่ยก็ได้พิสูจน์ให้ฉันเห็นแล้วว่าเธอเนี่ยเป็นคนดีจริงๆจ้ะ
ขอบคุณนะคะคุณแอน ทั้งที่คุณรู้จักฉันได้ไม่นาน แต่คุณก็ยอมช่วยฉัน
ป้าเองก็ขอขอบคุณคุณแทนลูกสาวและหลานป้าด้วยนะคะ ลูกสาวป้าโชคดีจริงๆเลยที่มีเจ้านายดีอย่างคุณ
ไม่เป็นไรจ้ะ
<laughs>